เป็นจั่งใดล่ะลูก เรียนมื้อแรกรู้เรื่องอยู่บ่ล่ะ
แม่สิถามผมเป็นหยัง ผมเรียนออนไลน์อยู่นี่
แม่ขอโทษแม่บ่รู้
เห็นอยู่บ่แม่ถามผมนี่ ผมก็เลยฟังครูบ่ทันเลยนี่
คันซั้นแม่บ่กวนแล้วล่ะ แม่สิไปหาเฮ็ดกับข้าวให้ลูกก่อน
แม่ มื้อแลงผมสิไปงานวันเกิดหมู่เด้อ
อย่าอยู่เดึกเด้อ ลูกสิไปไสมื้อนี้
มื้อนี้ผมบ่ได้เรียน ผมสิออกไปเลาะกับหมู่ก่อน
อย่าอยู่เดึกเด้อ แม่สิท่ากินข้าวแลงนำ ขับรถก็ค่อยไปค่อยมา แม่เป็นห่วงเดะนี่
แม่ ผมใหญ่แล้วเดะ ผมดูแลเจ้าของได้ แม่อย่าเว้าดู๋หลาย
เออลูก
ฮัลโหลครับแม่
แม่เฮ็ดกับข้าวของที่โตมักได มากินข้าวนำแม่เด้อมื้อนี้
แม่อยากกินแม่กินก่อนโลด ดึกดึกพู้นล่ะจั่งสิกลับ
มันบ่เป็นหยังแม่ท่าได้อยู่
เว้าบ่รู้เรื่องบ่แม่ บอกว่าบ่ต้องท่า ผมเบื่อกับข้าวอยู่เรือนแล้ว ส่ำนี้ล่ะ อ้ายเป็นหยังอยู่บ่นี่
อ้ายรู้สึกหน้ามืด
อ้ายไปหาหมออยู่บ่อ้าย
บ่เป็นหยังดอก อ้ายนั่งพักเดี๋ยวก็เซา
ผมว่าอ้ายไปหาหมอดีกว่า เป็นหยังมามันสิยาก
อ้ายบ่ได้เป็นหยังดอก อ้ายแค่เมื่อย บ่ได้กินข้าวมาแต่เช้าแล้ว
อ้ายคือบ่กินข้าวล่ะอ้าย รู้อยู่ว่าข้าวเช้ามันสำคัญ
อ้ายบ่มีเงิน
เอาขนมไปกินก่อนอ้ายสิได้มีแรง
บ่เป็นหยังดอกครับ
เอาไปกินเถอะอ้าย เอาอ้ายเป็นหยังคือไห้
อ้ายคิดฮอดแม่
อ้ายกลับบ้านไปอ้ายก็พ้อแม่แล้ว
แม่อ้ายตายไปแต่โดนแล้ว
ผมขอโทษเด้ออ้าย ผมบ่รู้ว่าแม่อ้ายเสีย
เห็นขนมที่เลามักก็คิดฮอดเลา คิดฮอดตอนที่อยู่นำกัน กินข้าวนำกัน หลายคนโชคดีกลับบ้านไปได้เห็นหน้าพ่อแม่ กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา แต่อ้ายติ อยากสิซื้อกับข้าวที่เลามักไปให้ ก็บ่มีโอกาสนั้นอีกแล้ว อ้ายคาแต่มานั่งร้องไห้ อ้ายต้องไปแล้ว เดี๋ยวร้านขายของเก่าเขาสิปิดก่อน ขอบใจหลายหลายเด้อสำหรับขนมกับน้ำนี้
แม่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมกลับไปกินข้าวแลงนำเด้อครับ บางเทื่อการดูแลเอาใจใส่เรื่องเล็กเล็กน้อยน้อย ก็เฮ็ดให้พ่อแม่มีความสุขได้ ความกตัญญูเราสามารถแสดงออกได้หลายแบบ แต่เราบ่จำเป็นต้องให้สร้อยแหวนเงินทองของมีค่า เพียงแค่เราเติมเต็มและสร้างรอยยิ้มให้กันและกัน ยามที่เรายังมีโอกาส ก็จงใช้มันตอนที่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่ หลายคนคงได้ยินคำว่า กินข้าวกับไผก็บ่แซ่บส่ำกินกับพ่อแม่ ว่าบ่ครับ ผู้ใดมีโอกาสก็กลับไปกินข้าวแลงกับเพิ่นแหน่เด้อครับ แม่ ผมใหญ่แล้วเดะ อย่าเว้าดู๋หลาย ผมดู <laughs> ผมดู
ผมดู
แม่
อ้ายตอนเช้าอากาศสดใส นอนนาเลี้ยงไก่เฮ็ดไร่เฮ็ดนา พออยู่พอกินเป็นผู้บ่าวบ้านนาบ่มีใบปริญญา มีแต่รถไถ ศึกษาก็แค่ม.3ทำงานรับจ้างเหงื่อไหลไคลย้อย เสื้อผ้าก็เก่ามีเงินบ่พอร้อยเจ้าหนี้ก็รอ